เผยความลับตั้งความฝันแบบนี้ความฝันของคุณจะเป็นจริงทุกข้อครูเท่ยังไม่อาบน้ำทุกคนหัวเปิงมากก็ถ่ายแต่วิวข้างหน้านี้ให้ดูแล้วกัน ก็คือเราจงตั้งความฝันที่เราอยากได้จริงๆ เป็นความฝันที่โดนใจเราจริงๆ จุดไฟในตัวเราจริงๆ ไม่ใช่ตั้งความฝันตามคนอื่น ไม่ใช่ตั้งความฝันตามกระแสสังคม ไม่ใช่ตั้งความฝันที่มันยิ่งใหญ่สำหรับคนอื่น แต่ไม่ได้โดนใจเรา เข้าใจปะอย่างของครูเท่ตอนที่ครูเท่อยู่บ้านต่างจังหวัดใช่ไหม บ้านครูเท่มันหน้าต่างมันจะเปิดไม่ได้ เพราะมันจะมีไม้ฝาตอกตะปูติดแน่นไว้ ปิดเปิดไม่ได้ ครูเท่ก็มีความฝันขำๆอันหนึ่งของตัวเองก็คือ อยากมีบ้าน อยากอยู่ในที่พักที่มีวิวริมหน้าต่าง เห็นไหม มันเป็นความฝันที่ฮามากสำหรับคนอื่น คนอะไรตั้งความฝันอยากมีวิวริมหน้าต่าง แต่มันเป็นความฝันที่โดนใจครูเท่ เพราะชีวิตครูเท่ตอนวัยเด็กๆ ไม่เคยมีวิวริมหน้าต่าง หน้าต่างเปิดไม่ได้ ปิด มันจะปิดแน่นตลอด ก็ครูเท่ก็เลยตั้งความฝันนี่แหละว่า เออ มันน่าจะดีนะ ถ้าเราได้อยู่ในที่พักในบ้านที่มีวิวริมหน้าต่างสวยๆ และมันก็ได้จริงๆ เห็นไหม มีวิวทุกห้อง แสงเข้าได้ทุกห้อง ห้องทำงาน ห้องนั่งเล่น ห้องนอน เห็นไหม เป็นคอนโดที่มีไม่กี่คอนโดอะที่มีห้อง เขาเรียกว่าห้องหน้ากว้างแบบนี้ก็คือมีวิวริมหน้าต่างทุกห้อง เห็นไหม นี่แหละสรุปก็คือจงตั้งความฝันที่มันจุดไฟในตัวคุณ จงตั้งความฝันที่มันโดนใจคุณจริงๆ โดยไม่ต้องไปแคร์ว่าความฝันนี้ มันจะโดนใจคนอื่นหรือเปล่า มันจะถูกใจคนอื่นหรือเปล่า มันจะยิ่งใหญ่สำหรับคนอื่นหรือเปล่า ไม่ต้องไปคิดตรงนั้น เอาแค่ความฝันที่มันจุดไฟแล้วก็ปลุกพลังในตัวเรา แล้วความฝันนั้นเป็นจริงแน่นอน อะไรที่คุณอยากได้จริง มันได้จริงเสมอ ไม่พลาด